There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไม่บ่อยครับ เราอยู่ที่บางพระนะครับ Symphony of the Sea Hotel นะครับ นี่เป็นโรงแรมติดหาดบรรยากาศดีมาก
Up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
อ่ะเราพาทุกคนมารีวิวที่โรงแรม Symphony of the Sea นะครับ อยู่บางพระบางแสนนะ วันนี้เรานอนแบบเตียง twin นะนี่ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ให้เราหนึ่งเครื่องนะ ไฮไลท์เลยก็คือตรงนี้ นี่ นี่เป็น Sea View นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปดูว่า Sea View เป็นยังไงนะ บรรยากาศ เดินไปได้ถึงนู่นเลยสะพานกลางทะเลนะ คนก็นิยมมาพักผ่อนกันที่นี่พอสมควรเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเขียนหนังสือให้เรา มีรายการอาหารที่ ให้ใช้บริการ ทีวีหนึ่งเครื่อง ในส่วนนี้ก็เป็น เอ่อ walk in closet นะครับ แล้วก็มีตู้เซฟนะครับ บันไดให้เราใช้บริการเนาะ มีรองเท้าให้สองคู่นะครับ มุมนี้มุมวางของอ่ะเข้ามามุมนี้ตรงกันเข้ามา นี่ ของที่เขาแจกเนาะให้ใช้บริการเนาะ อันนี้คือห้องน้ำห้องอาบน้ำนะโอ้ห้องอาบน้ำดีมาก เห็นมุมแบบ ซีวิวเลย นี่ ชัดๆ ดีไม่ดีฝั่งนู้นอาจจะเป็นเกาะอะไรอะเกาะสีชังนะ โซนนี้คือโซนที่เขาแจกฟรีนะ ชากาแฟน้ำดื่ม มีการต้มน้ำนะ โซนนี้คือโซนที่เสียตังค์อัดแน่น นี่ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปรีวิวส่วนอื่นต่อ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นดีมากหกโมงเย็นเนี่ย โรงแรมนี่ครับ สี่ชั้นตรงนี้นะ แล้วข้างล่างเป็นคอนโดนะครับ ที่นี่มันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นทั้ง hotel and คอนโดนะ แล้วตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับ และนี่คือทะเลนี่ค่ะ สวยมาก ยามเย็นอากาศกำลังดีมาก และไฮไลท์ของที่นี่นี่คือมีสะพานที่ยื่นออกไปในทะเลเดี๋ยวเราจะไปจุดนั้นกัน ตอนนี้แสงกำลังดีมากปะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นที่ The Symphony of the Sea Hotel นะ ตามกันมา มาต้องมาเดินจุดนี้เลยอ่ะ บรรยากาศนี้คือเนี่ยโรงแรมหันไปรอบๆ
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine.
ตัวนี้นะครับนี่ใครมาต้องมาถ่ายกับตรงนี้เลย
Don't waste time to my
บรรยากาศยามเย็นครับคนลงมาเล่นน้ำกัน เงียบดีนะนี่นะเหมาะกับการมาวิ่งออกกำลังกายนะอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันมั้ง
I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
เรามาสรุปภาพรวมครับ Symphony of the Sea Hotel นะครับ ที่บางพระบางแสนใกล้หาดวอนนภานะครับ เรามาพักแบบห้อง deluxe ที่เป็นแบบ sea view เนาะนี่ประมาณนี้เนาะ ตอนเช้าตื่นมาบรรยากาศก็ถือว่าดีนะ คนมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับ ค่าห้องเนี่ยตกอยู่ประมาณ เราจองผ่าน Agoda นะครับ อยู่ประมาณ สามพันสองร้อย เนาะ แล้วเรามีการมา plus เปลี่ยนประเภทห้องนิดนึง เป็นห้องแบบ sea view จบเบ็ดเสร็จประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมอาหารเช้านะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้พร้อมที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถที่นี่เป็นที่จอดแบบใต้อาคาร ก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างปลอดภัยนะครับนี่บรรยากาศค่อนข้างเงียบเนี่ย ตอนเช้าๆก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาแถวบางแสนหรือบางพระศรีราชานะ Symphony of the Sea Hotel เป็นทางเลือกหนึ่งครับที่แนะนำเลย เป็นเหมือนโรงแรมเปิดใหม่รายหาดตอนเช้าก็เยอะด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปบ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย
I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.